สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มีคนถามอ้อว่า เคยเห็นงูไหม นี่ วันนี้จะเอางูมาให้ดูเด้อ อันนี้เรียกว่ากือก้าระแม มันไม่ค่อยเจอมันหรอกจ้ะ ประมาณสัก 3 ปีแล้วจ้ะ เพิ่งเจอตัวนี้ อันนี้ตัวน้อยเนาะ โดนรถเหยียบ หาน้อยมากที่จะเจอรถเหยียบ ในป่าด้วยจ้ะ ซูมดู ซูมดูลายงูเด้อ นี่ เห็นไหม น้อยมากที่จะเจองูฟินแลนด์โดนรถเหยียบ นี่คือครั้งแรกของอ้อเลยจ้ะ งูฟินแลนด์โดนรถเหยียบ ตัวน้อยดาจ้ะ ลายเขาจะเป็นยังไงเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เขามีพิษจ้ะตัวนี้ อาจจะโดนรถอ้อเหยียบไปได้ เมื่อเช้าอ้อมา หรือว่ามันมีรถมาอีกคันหนึ่งเนาะ ตัวน้อย ตัวยังไม่ใหญ่ อ้อเคยเจอตัวน้อย ไอ้นั่นน่ะ ตัวที่มันอยู่ในไอ้ เขาเรียกว่าในรกมันน่ะ อ้อเคยเจออยู่สามสี่ตัวจ้ะ ทำคลิปลงแล้วแหละ คลิปเก่าๆ ก็มีอยู่จ้ะ เอารูปมาสไลด์ให้ดู ด้านนี้เขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ งูฟินแลนด์ งูในป่าก็จะมีแต่กือก้าระแม ถ้างูกับทะเลก็จะเป็นอีกลักษณะอย่างหนึ่ง งูอันนั้นไม่มีพิษจ้ะ แต่งูตัวนี้มีพิษเนาะ เอามาดูไกลๆ ยัง <laughs> วงแหวน เคลียร์เล่น <laughs> งูฟินแลนด์ อ้อก็เอางูชนิดนี้มาให้ดูเพียงเท่านี้เด้อ อันนี้เขาเรียกงูกือก้าระแม ภาษาฟินแลนด์เด้อ ภาษาอังกฤษไม่รู้ดอก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้อ้อดานา ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบายทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย